กระบี่จงมา บทที่ 16 เพ้อเจ้อเด็กสาวไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไร กลับเป็นนักพรตหนุ่มที่อดไม่ไหวหัวเราะเสียงดังลั่น นักพรตเต่าพลันตระหนักได้ถึงบรรยากาศที่ผิดปกติ จึงรีบเปลี่ยนเรื่อง ใบอ่อนของต้นเชิงเกล็ดมังกรบ่อน้ำมรกตอ้อ ที่นี่เรียกว่าหลิวสามวสัน ช่วงเวลาการเก็บใบของมันไม่ถูกต้อง ช้าไป 7-8 วัน ยังมีหญ้ามังกรเหินหอนี้อีก ชาวบ้านเรียกว่าเอลดารุณี ตอนที่เอามาบดเป็นผงก็ทำทรงเดชเกินไป แล้วก็ดอกกองกระดาษนี้ด้วย ร้านตระกูลอย่างนี้ใช้ไม่ได้เอาซะเลย บอกแล้วว่าเอา3ตำลึงทำไมถึงขาดไปสลึงหนึ่ง นักพรตหนุ่มพูดรัวชี้ให้เห็นถึงปัญหามากมาย แทบจะไม่มีอะไรที่เขาพอใจสักอย่าง ให้ความรู้สึกเหมือนเขามีความแค้นส่วนตัวอะไรกับร้านยาตระกูลหยาง สุดท้ายก็ให้ข้อสรุปแบบตอกปิดฝาลงว่า จิตเมตตาของเฒ่าแก่ร้านนี้คงถูกสุนัขกินไปแล้ว แต่ยาสมุนไพรบนโต๊ะพวกนี้ หากเอามาต้มเพื่อช่วยชีวิตคนก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แน่นอนว่าหลักๆแล้วต้องยกความชอบให้กับพื้นฐานร่างกายที่ดีเยี่ยมของแม่นางหนิงเหยา ส่วนร้านตระกูลอย่างนั้นมีส่วนมากสุดก็แค่ครึ่งเหรียญอีแปะเท่านั้น นักพรตหนุ่มตบศีรษะตัวเอง ก่อนจะคลี่กระดาษเปล่าสีขาวแผ่นหนึ่งออก ยกพู่กันเขียนตัวอักษรลงไป พลางเอ่ยสั่งความไปด้วยเกือบลืมไปเลย นักพรตผู้ต่ำต้อยจะเขียนเทียบยาอีกชุดหนึ่งให้เจ้า นี่คืองานที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก เฉินผิงอันเจ้าห้ามทำแบบสุกเอาเผากินเด็ดขาด เทียบยาของข้าชุดนี้ใช้ได้ทั้งรักษาอาการบาดเจ็บ ขณะเดียวกันก็ช่วยทำให้รากฐานมั่นคง บำรุงพลังคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สำนักการทหารไม่พ่ายแพ้ คือเคล็ดลับชั้นยอดสำหรับกลยุทธ์ใช้สงครามหล่อเลี้ยงสงคราม อีกทั้งยังดีที่ยาอ่อนโยนไม่ทำร้ายคนกิน อย่างมากสุดก็แค่ใช้เวลานานหรืออาจต้องหาซื้อวัตถุดิบมากหน่อย จึงเป็นปัญหาในเรื่องเงินทองเท่านั้น ต้องใช้ไฟแรงตอนไหน ใช้ไฟอ่อนตอนไหนข้าเขียนไว้บนกระดาษอย่างละเอียดแล้ว หรือแม้แต่ต้มยาเวลาไหนก็ต้องพิถีพิถันอย่างมาก สรุปก็คือช่วงเวลาหลังจากนี้เฉินผิงอันเจ้าคงต้องลำบากแล้ว เป็นผู้ใช้นี่นะ เดิมทีก็ควรต้องเป็นคนที่แบกความรับผิดชอบอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นจะมีประโยคที่ว่าชายชาตรีต้องยันฟ้าข้ามดินได้อย่างไรแล้วก็ห้ามปฏิเสธความรับผิดชอบ เดี๋ยวสตรีจะดูหมิ่นเอาได้ พอพูดถึงคำว่ายันฟ้าข้ามดินนักพรตหนุ่มก็ส่ายหน้าเบาๆ อย่างที่แทบจะมองไม่เห็น เทียบยาชุดนี้ยาวแค่ครึ่งหน้ากระดาษเท่านั้น ทว่าวิธีการต้มยากลับยาวถึง2หน้ากระดาษตัวอักษรที่ใช้คืออักษรเสี่ยวข่ายปกติทั่วไป แต่กลับเขียนอย่างบรรจงเป็นระเบียบเรียบร้อย เฉินผิงอันร้อนใจเล็กน้อย จึงถามว่าท่านนักพรตจะไม่ดูแลเรื่องหลังจากนี้แล้วหรือ เรื่องใหญ่ที่เกี่ยวพันกับความเป็นความตายของคนเช่นนี้ ท่านนักพรตควรจะจัดการด้วยตัวเอง ถึงจะมั่นคงกว่าหรือเปล่า นักพรตหนุ่มกล่าวอย่างจนใจ นักพรตผู้ต่ำต้อยอย่างข้าต้องไปจากเมืองแห่งนี้แล้วที่แคว้นหนันเจี้ยนจะมีการจัดงานพิธีของสำนักสายเดียวกับข้าข้าจึงอยากจะไปดูให้เห็นกับตาตัวเองสักหน่อยเฉินผิงอันยิ่งร้อนรนแต่ข้าอ่านหนังสือไม่ออกนะท่านนักพรตนักพรตหนุ่มอึ้งตะลึงไปเล็กน้อยก่อนจะคลี่ยิ้มกล่าวว่าไม่เป็นไรแม่นางหนิงเหยาอ่านออกก่อนจะต้มยาเจ้าก็ถามจากนางเอาแล้วกันเด็กสาวพยักหน้ารับเฉินผิงอันยังอยากจะพูดต่อแต่นักพรตหนุ่มกลับนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้อย่างฉับพลันจึงหยิบตราประทับหยกขนาดเล็กกระทัดรัดชิ้นหนึ่งออกมาจากชายแขนเสื้อเป่าลมใส่หน้าที่ใช้ประทับตราเบาๆหนึ่งครั้งแล้วกดลงไปบนกระดาษเทียบยาแรงๆพอยกตราประทับขึ้นมาจากหน้ากระดาษก็เก็บมันลงไปในชายแขนเสื้ออีกครั้งด้วยท่าทางพึงพอใจแล้วจึงส่งกระดาษทั้งหมด3แผ่นให้แก่เฉินผิงอันเก็บรักษาไว้ดีๆตำราส่วนใหญ่ในเมืองแห่งนี้ล้วนเป็นของส่วนตัวที่เก็บอยู่ในตระกูลของใครของมันคิดจะหาซื้อย่อมไม่ง่ายหากเจ้าอยากรู้ตัวหนังสือก็สามารถเริ่มเรียนจากเทียบยาฉบับนี้ของข้าได้นักพรตหนุ่มหันไปยิ้มให้เด็กสาวจอกแหนดอกหนึ่งล่องลอยสู่มหาสมุทรกว้างใหญ่ชั่วชีวิตย่อมมีโอกาสพบเจอกันได้ทุกที่แม่นางหนิงเหยาถ้าอย่างนั้นไว้เราพบกันใหม่คราวหน้านะเด็กสาวชุดดำตอบรับด้วยสีหน้าจริงจังนักพรตลู่ไว้เจอกันใหม่พระคุณยิ่งใหญ่เพียงคำขอบคุณย่อมไม่พอวันหน้าขอแค่เป็นเรื่องที่ข้าน้อยช่วยได้ท่านแค่ส่งกระบี่บินเหน็บจดหมายไปที่ภูเขาห้อยหัวแต่ท่านนักพรตโปรดจำไว้ว่าอย่าลืมระบุคำว่าลู่เฉินลงไปหาไม่แล้วคนของภูเขาห้อยหัวจะไม่อนุญาตให้กระบี่บินเข้าไปในตัวภูเขาได้พอได้ยินชื่อของภูเขาห้อยหัวนักพรตหนุ่มกลับมีท่าทางตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดเขาทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างแต่สาวน้อยกลับส่ายหน้าเบาๆเขาที่รู้ความในจึงไม่ซักไซ้เอาคำตอบเรื่องบางเรื่องสำหรับเด็กหนุ่มในห้องนี้แล้วไม่รู้เลยจะดีเสียก็ว่านักพรตหนุ่มเดินออกจากห้องเป็นคนแรกไม่ลืมดึงมือของเด็กหนุ่มไปด้วยเฉินผิงอันข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเฉินผิงอันวางห่อกระดาษลงบนเตียงบอกกับเด็กสาวชุดดำว่านี่คืออาภรณ์ชุดใหม่ของนางพอคนทั้งสองเดินตามกันออกมาที่ลานบ้านนักพรตหนุ่มก็ถามเบาๆว่าด้วยความทรงจำของเจ้าเชื่อว่าเพียงไม่นานจะต้องจำตัวอักษรที่อยู่บนเทียบยาฉบับแรกได้บวกกับข้างบ้านเจ้ายังมีปัญญาชนที่ได้เล่าเรียนหนังสืออยู่อีกคนคำว่าอ่านหนังสือไม่ออกคงไม่ใช่เหตุผลแท้จริงที่เจ้าห้ามไม่ให้นักพรตอย่างข้าจากไปเฉินผิงอันตอบกลับด้วยความสามารถของท่านนักพรตจะต้องรู้ถึงสาเหตุอยู่แล้วนักพรตหนุ่มหลุดหัวเราะพืชเจ้ารู้สึกว่าตัวเองต้องตายแน่ๆเลยกลัวว่าจะไม่มีคนดูแลแม่นางน้อยคนนี้ใช่หรือไม่เฉินผิงอันพยักหน้ารับในเมื่อข้าเปิดประตูต้อนรับนางแล้วก็ย่อมต้องรับผิดชอบให้ถึงที่สุดนักพรตหนุ่มยืนอยู่ข้างรถเข็นประกบนิ้วสองข้างเข้าด้วยกันแล้วตวัดเบาๆอย่างไม่ให้เป็นที่สังเกตกระบี่ยาวฝักขาวที่ถูกปราดลัทธิคงจือชีจิ้งชุนผสานปราณกระบี่ด้วยอักษรสองตัวลงไป ก็ลอบบินเข้าไปในห้องน่าจะเป็นเพราะเด็กสาวชุดดำไม่อยากให้เฉินผิงอันตกใจจึงอนุญาตให้กระบี่บินเล่มนี้กระทำเกินสถานะของตัวเองได้นักพรตหนุ่มครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ยามที่เขาใคร่ครวญถึงปัญหาจะต้องใช้นิ้วข้างหนึ่งเคาะลงบนกวานดอกบัวเหนือศีรษะของตัวเองโดยไม่รู้ตัวสุดท้ายถึงพูดว่าก่อนจะมาที่นี่เคยได้ยินศิษย์พี่คนหนึ่งบอกว่าเวลาจะทำอะไรต้องมีเหตุผลเป็นคนก็ต้องมีไมตรีจิตในเมื่อเป็นเช่นนี้นักพรตผู้ต่ำต้อยก็ไม่ควรจะคร่ำครึตายตัวเกินไปแม้จะบอกว่ามนุษย์โลกล้วนมีวาสนาต่างกันแต่ในเมื่อเดิมที่หลักคำสอนอันเป็นรากฐานของสำนักข้าก็แตกต่างจากกฎเกณฑ์ของสำนักเต่าทั่วไปอยู่แล้วได้พบเจอถือว่ามีวาสนาต่อกันและยังพอจะถือว่าเป็นวาสนาที่ดีช่วงหนึ่งด้วยถ้าอย่างนั้นก็ไม่สู้ข้าลอยตามน้ำกระบอกเซียมซีและเซียมซีทั้ง108อันไม่อาจมอบให้แก่เจ้าได้ผลกรรมจะวุ่นวายเกินไปหากจัดระเบียบไม่ดีตัดไม่ขาดก็จะเป็นปัญหาอีกส่วนตราประทับชิ้นนั้นก็ค่อนข้างจะหนักไปเช่นกันหากเมืองแห่งนี้ไม่มีตราผนึกทุกอย่างย่อมเปิดเผยโล่งโจ้งอยู่ใต้แสงสุริยาข้าไม่อยากหาเรื่องเดือดร้อนให้กับเจ้า หรือต้องมอบเงินทองให้แต่ทำแบบนั้นก็ไม่ละเมียดละไมเอาเสียเลยออกจะหยาบเกินไปด้วยซ้ำข้าจะทำอย่างนั้นได้ยังไงคาดไม่ถึงว่าเฉินผิงอันจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวนักพรตลู่หากให้เงินถือว่าละเมียดละไมมากแล้วไม่หยาบเลยสักนิดนักพรตหนุ่มเอ่ยเยาของสองอย่างแรกเจ้าคงไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ย่อมต้องรู้ว่าความหมายของมันไม่ธรรมดาเหตุใดถึงไม่เอ่ยปากคอเด็กหนุ่มกล่าวช้าๆว่าถ้วยขาวที่สามารถบรรจุน้ำอย่างน้อยหนึ่งอ่างใหญ่นักพรตเต่าที่สามารถเผากระดาษยันให้แก่บรรพบุรุษในยมโลกแม่นางท่าทางประหลาดที่บาดเจ็บสาหัสและเหรียญทองแดงที่ทำมาจากทอง28เหรียญ1ถุงก่อนหน้านี้แค่เคยได้ยินผู้เฒ่าเยาบอกว่าเมืองของพวกเราประหลาดมากแต่ตอนนี้ข้าได้เห็นเองกับตาแล้วหากเป็นช่วงก่อนหน้าที่จะได้พบชายหญิงต่างถิ่นสองคนนั้นข้าย่อมหลบเลี่ยงพวกท่านทุกคนแน่นอนและวันนี้ก็ไม่มีทางเปิดประตูต้อนรับท่านนักพรตหนุนเอนตัวพิงรถเข็นเอ่ยเสียงทุ้มหนักการที่สตรีต่างถิ่นคนนั้นใช้นิ้วแตะหว่างคิ้วของเจ้าถือเป็นการกระทำชั้นต่ำที่ใช้บังคับเปิดทวารของผู้อื่นพวกคนที่ฝึกวรยุทธ์จะเรียกมันว่าแต่ดัชนีมีการแยกฝีมือสูงต่ำและจุดประสงค์ในการใช้ว่าดีหรือเลวยกตัวอย่างเช่นเดิมทีประตูบ้านเจ้าไม่แน่นหนาแต่นางยังจงใจใช้เหล็กมาทุบตีแน่นอนว่าสามารถเปิดประตูเข้าไปได้ทว่าแท้จริงแล้วกลับยิ่งเป็นการทำลายรากฐานของเจ้าลองคิดตามดูนะวันข้างหน้าเมื่อเจอกับลมฟ้าลมฝนหรือหิมะพัดกระหน่ำคนที่เปิดประตูเพ่นไปนานแล้วแต่เจ้าของบ้านอย่างเจ้าที่ยังต้องอยู่บ้านหลังนี้จะทำอย่างไรเฉินผิงอันลังเลอยู่เล็กน้อยข้าพอจะทนรับความลำบากได้พอเห็นว่าเด็กหนุ่มรองเท้าแต่ไม่เหมือนคนพูดเล่นนักพรตหนุ่มก็ฉุนจนกลายเป็นขำนี่ถือเป็นสาเหตุที่นางลงมือทำร้ายเจ้าในครั้งแรกหากกระดูกและเส้นเอ็นของเจ้าแข็งแกร่งเลือดลมอุดมสมบูรณ์มากพอมีชีวิตอยู่ได้ถึง 30-40 ปีก็ไม่ใช่เรื่องยากภายหลังที่นางใช้ฝ่ามือตบลงบนหัวใจของเจ้าต่างหากที่เรียกว่าเป็นการเอาชีวิตอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่ทำลายพลังต้นกำเนิดของเรือนกายเจ้า ยังตัดขาดเส้นทางการเป็นอมตะของเจ้า จะพูดให้ชัดเจนก็คือเดิมที่เจ้าเหลือชะตาวาสนาอีกเพียงเส้นเดียว แต่เมื่ออาศัยการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกดิน และชะตาที่พลิกย้อนกลับของที่แห่งนี้ ก็ใช่ว่าเจ้าจะไม่สามารถเดินไปบนมหามันคาของการฝึกตนได้เสียเลย นี่ก็เหมือนกับยามกระแสน้ำเชี่ยวกรากในแม่น้ำ ต้องมีทั้งมังกรปลากุ้งปะปนกันนับไม่ถ้วนคนที่โชคดีหน่อยก็อาจได้ผลเก็บเกี่ยวมาก แต่ต่อให้เป็นคนที่โชคร้ายที่สุดคนอื่นจับได้มังกร จับได้ตะภาพก็จริงแต่ก็ไม่แน่เสมอไปว่าเขาจะไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยก็อาจจะได้ปลาหรือกุ้งตัวเล็กตัวน้อยมาบ้าง สีหน้าของเฉินผิงอันไม่มีความตกตะลึงหรือลนลานเขาเพียงยืนอย่างสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะแซงทำเป็นสุขุมไม่สะทกสะท้านด้วย นักพรตหนุ่มทั้งไม่ชื่นชมและไม่ดูหมิ่น เพียงถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวต่อว่า เฉินผิงอัน การที่เจ้าอายุยังน้อยแต่มองความเป็นความตายเป็นเรื่องธรรมดาสามัญไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เจ้ารู้สึกว่าหากมีชีวิตอยู่ย่อมดีที่สุด แต่หากหมดหนทางสวรรค์ไม่ให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อจริงๆ ตายก็ตายไปไม่น่ากลัวตรงไหน ใช่หรือไม่ เพราะว่าสำหรับเจ้าแล้วบางทีการตายอาจเป็นโอกาสให้เจ้าได้มีหวังกลับมาเกิดใหม่ก็ได้ เฉินผิงอันไม่ได้ปฏิเสธ นักพรตหนุ่มพลันพรุสวาทงั้นเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าต่อให้เจ้าโชคดีได้พบเจอกับพ่อแม่ของเจ้าในยมโลกที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่เมื่อพวกเขาเห็นเจ้าจะรู้สึกอย่างไร นักพรตหนุ่มยิ่งพูดก็ยิ่งโมโหเดือด ยื่นนิ้วข้างหนึ่งจิ้มลงบนหัวของเด็กหนุ่มแรงๆ ราวกับต้องการเจาะสมองทึ่มทื่อนี้ ให้เกิดสติปัญญาเสียทีปายอูช้างที่ถูกพูดถึงในเกรดพงศาวดาร และในนิทานเรื่องประหลาดจะสวมหมวกทรงสูงสีขาวทุกครั้งที่เขามารับดวงวิญญาณของคนตายในยมโลกคนตายจะสามารถมองเห็นตัวอักษร4ตัวที่เขียนไว้เหนือหมวกสีขาวว่าในที่สุดเจ้าก็มาจนได้อย่างชัดเจนเฉินผิงอันข้าถามเจ้าตอนที่พ่อแม่พบเจ้าจะถามเจ้าเฉินผิงอันอย่างปีติยินดีว่าลูกชายเจ้าเองก็มาแล้วหรือไงพวกเขาจะยังไปเกิดใหม่ได้อย่างสบายใจงั้นหรือเจ้านึกจริงๆหรือว่าบนโลกนี้จะมีคนที่โชคดีเทียมฟ้าสามารถเกิดเป็นบุตรธิดาเป็นสามีภรรยากันได้ทุกภพทุกชาตินะข้าจะบอกเจ้าให้ชัดๆเลยว่าเพ้อเจ้อต่อให้เป็นพวกเจ้าลัทธิหรือเจ้าสำนักที่พูดคำเดียวก็ทำให้ภูเขาและแม่น้ำเปลี่ยนสีได้ก็ยังไม่มีความสามารถเลิศล้ำขนาดนี้แล้วนับประสาอะไรกับเจ้าเฉินผิงอันเด็กยากจนที่ข้าวสามมื้อก็ยังมีให้กินได้ไม่ครบสภาพการย่ำแย่เต็มทีคนนี้พูดมาถึงประโยคสุดท้ายถ้อยคำของนักพรตหนุ่มก็ยิ่งรุนแรงสีหน้าก็ยิ่งเคร่งเครียดเด็กหนุ่มอึ้งงันทำตัวไม่ถูกนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนับแต่จำความได้ที่เด็กหนุ่มรู้สึกหวาดกลัวจนมือเท้าเยียบเฉียบเด็กหนุ่มทรุดตัวลงนั่งยองเอามือสองข้างกุมหัวและเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้เกาหัวนักพรตหนุ่มก้มหน้าลงมองเรือนกายพร้อมแง่นั้นช่างเถอะช่างเถอะเพื่อช่วยคนนักพรตผู้ต่ำต้อยอย่างข้าจึงติดค้างน้ำใจเจ้าหนึ่งครั้งเดิมที่คิดว่าจะตีเนียนไม่พูดถึงหากยังเหลือส่วนที่ติดค้างก็ไว้ค่อยว่ากันชาติหน้าตอนนี้มาคิดดูแล้วคงต้องใช้คืนให้เจ้าทั้งหมดวันหน้าก็ถือว่าพวกเราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกข้าจะพูดกับเจ้าสามเรื่องเจ้าจงจำให้ขึ้นใจ เรื่องแรกก็คือหากอาการของแม่นางหนิงเหยาดีขึ้นจงพานางไปที่ริมน้ำฝั่งทิศใต้นอกเมืองไปตามหาพ่อลูกแซ่หลวนจำไว้ว่าต้องพานางไปด้วยหาไม่แล้วต่อให้เจ้าไปคนเดียวเป็นร้อยรอบก็เสียเที่ยวเปล่าๆพอไปถึงต่อให้ถูกเขาขับไล่ไสส่งอย่างไรเจ้าก็ต้องหน้าด้านเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นลูกศิษย์ช่วยงานพวกเขาให้ได้ขุดบ่อก็ดีหลอมกระบี่ตีเหล็กก็ช่างสรุปคือต้องหาที่พักพิงที่ร่มเย็นให้แก่ตัวเองเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะถือว่าแม่นางหนิงเหยาติดค้างน้ำใจเจ้าแล้วเจ้าก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเอาเปรียบนางด้วยเรื่องที่สองหลังจากวันที่5เดือน5เจ้าต้องไปที่ทานน้ำเล็กใต้สะพานข้ามแม่น้ำบ่อยๆจะไปเก็บหินก็ดีไปจับปลาจับกุ้งอะไรก็ช่างแล้วแต่เจ้าสรุปคือต้องไปบ่อยๆเวลาหงุดหงิดไม่สบายใจก็ไปอารมณ์ดีก็ยิ่งต้องไปส่วนจะได้ผลเก็บเกี่ยวอย่างไรนั้นด้วยโชควาสนาเล็กน้อยของเจ้าคงมีเพียงสวรรค์เท่านั้นทะรู้ได้แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเจ้าใช้ความอุตสาหะชดเชยความโง่เขลาแล้วหากยังไม่ได้ผลพวงใดๆกลับมาอีกเจ้าก็ยอมรับชะตากรรมซะเถอะพอนักพรตหนุ่มบอกสองเรื่องจบก็เริ่มจับรถเข็นเห็นว่าเด็กหนุ่มยังนั่งนิ่งไม่ขยับเอาแต่หันมามองหน้าตนก็ตวาดว่าลุกขึ้นมาช่วยกันสิพอลุกขึ้นได้เด็กหนุ่มก็ไปช่วยอีกฝ่ายเข็นรถถามอย่างใครรู้ไหนบอกว่าจะพูดสามเรื่องไงละนักพรตหนุ่มแค่นเสียงในลำคอบอกกับเจ้าไปตั้งนานแล้วคิดเอาเองเด็กหนุ่มมึนงงจากนั้นนักพรตเต่าก็กำชับเรื่องอื่นอีกเล็กน้อยเหรียญทองแดงพวกนั้นมีราคาสูงมากเก็บรักษาไว้ให้ดีช่วงเวลาหลังจากนี้พยายามอย่าออกนอกบ้านบ่อยนักหัดยิ้มให้บ่อยวันๆเอาแต่ปั้นหน้าเคร่งหน้าตาก็ไม่หล่อเหลาเจ้าจะทำไปให้ใครดูพอนักพรตหนุ่มบ่นจู้จี้แบบนี้ก็ทำให้เขาดูเหมือนผู้ปกครองคนหนึ่งหลังจากเอารถเข็นออกมานอกลานบ้านเด็กหนุ่มก็บอกว่าเขาจะช่วยเข็นออกไปจากตรอกนีผิงนักพรตหนุ่มไม่ได้ปฏิเสธเดินตามกันอยู่ในตรอกเล็กสุดท้ายนักพรตเต่ากล่าวว่าคงต้องพูดประโยคหนึ่งสักหน่อยดูตามชะตาที่ข้านักพรตผู้ต่ำต้อยทำนายไว้การที่พ่อแม่เจ้าด่วนจากไปหาใช่ความผิดของเจ้าไม่นักพรตหนุ่มเงียบไปนานจนกระทั่งรถเข็นใกล้จะพ้นไปจากตรอกนีผิงเขาถึงพูดขึ้นเบาๆว่าไม่เพียงเท่านี้การที่ชีวิตนี้ของเจ้าลำบากขนาดนี้ยังเป็นเพราะผลจากการกระทำของพ่อแม่เจ้าด้วยเด็กหนุ่มเงียบงันสุดท้ายนักพรตหนุ่มยืนกรานไม่ให้เด็กหนุ่มไปส่งและตัวเขาเองก็เข็นรถจากไปทางประตูทิศตะวันออกเพียงลำพังมองย้อนกลับมาเด็กหนุ่มยังคงยืนอยู่ตรงปากซอยโบกมือมาให้ตนด้วยรอยยิ้มสดใสไม่เหมือนกับคนที่ใกล้จะตายเลยแม้แต่น้อยจบบทที่16โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ